ซ้อมโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้สำหรับทัพลูกยางสาวไทย ลงซ้อมครั้งสุดท้ายที่หัวหมาก ก่อนออกเดินทางสู่ปักกิ่ง 30 พฤษภาคมนี้ เตรียมลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สนามแรกเราจะพบกับโปแลนด์ แมตช์เปิดหัว 4 มิถุนายน นำโดยโค้ชออสเกียรติพงษ์รัตนเกรียงไกรครับ วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์กีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก โค้ชออสเกียรติพงษ์รัตนเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้นำนักกีฬาลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนออกเดินทางการแข่งขัน รายการ FIVB Volleyball Women Nation League 2025 สนามแรกที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีนระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มิถุนายน 2568 ทั้งนี้การฝึกซ้อมวันนี้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง โดยเริ่มต้นด้วยกิจกรรมเดินจงกรมและนั่งสมาธิเพื่อเสริมสร้างสมาธิและความพร้อมทางด้านจิตใจ ก่อนเข้าสู่การซ้อมเชิงแท็กติกที่เตรียมไว้สำหรับการเผชิญหน้าคู่แข่งในเวทีระดับโลก สำหรับโปรแกรมการเดินทางทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีกำหนดเดินทางในวันพรุ่งนี้ 30 พฤษภาคม เวลา 10 นาฬิกา จากสนามบินสุวรรณภูมิ โดยสายการบินเที่ยวบิน TG 614 มุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่ง และจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพิ่มเติมอีก 3 วันเพื่อเตรียมความพร้อม เตรียมที่ก่อนประเดิมแมตช์แรกในวันที่ 4 มิถุนายน และพบกับทีมชาติโปแลนด์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวสยามสปอร์ตนะครับ ในการทำข่าวให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงปี 2025 นี้ ในการไปแข่งขัน VNL 2025 ที่กรุงปักกิ่งนะครับ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่สามารถที่จะต่อสู้กับคู่แข่งได้ และสามารถเอาชนะ